ครับวันนี้นำเสนอต้มตีนไก่ หรือว่าต้มซุปเปอร์นะครับ ตอนนี้ขั้นตอนคือเอา ตีนไก่นะครับมาต้มน้ำแรกกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมกันนะครับ หลังจากที่ต้มน้ำแรกเปื่อยแล้วเราจะมาดู กรรมวิธีการปรุงรสกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ต้มตีนไก่มาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็พยายาม ช้อนฟองออกนะครับจะได้ไม่มีกลิ่นคาว แต่ สังเกตจาก ตรงนี้ไก่ยังไม่เปื่อย ได้ต้มต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ45 นาทีครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันครับ ช่วงรอ ตีนไก่เปื่อยฮะเรามาเตรียมอุปกรณ์อันนี้คืออุปกรณ์น้ำซุปก็จะมีตะไคร้ข่าหอมกระเทียมใบมะกรูดเครื่องหอมนะครับ แล้วก็เป็นน้ำยำก็สไตล์เดียวกับซีฟู้ดเลยครับ มีน้ำกระเทียมดองเกลือ น้ำตาลทราย พริกสด ผักชีมะนาวกระเทียมนี่ครับ เรามาแยกทำกันอีกที ครับขั้นตอนการทำ น้ำต้มน้ำใส่ซุปเปอร์ ตีนไก่นะครับอันนี้เราก็สไตล์ปั่นซีฟู้ดพริก ผักชีกระเทียม น้ำตาลเกลือ น้ำมะนาว แล้วก็ชิมรสตามชอบเลยครับ ครับนี่คือ น้ำที่จะใส่ ซุปเปอร์นะครับที่เราปั่นไว้ก็สไตล์เดียวกับซีฟู้ดนะเมื่อกี้เราชิมแล้วแซ่บมาก อร่อยครับลองทำกันดู โอเคครับหลังจากเราต้มเท้าไก่มา อีกครึ่งชั่วโมงแล้วเริ่มเปื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะเทน้ำแรกทิ้งนะครับแล้วจะใส่น้ำต้มใหม่ใส่เครื่องปรุงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เครื่องหอมแล้วตุ๋นต่ออีกประมาณ20 นาที ก็ช่วง ต้มน้ำสองนะครับเราก็ปรุงด้วยคนอร์4ก้อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยมาชิมรสอีกทีตามใจชอบเลยครับ เพราะเรามี <coughs> น้ำยำซุปเปอร์ที่ใช้สูตรซีฟู้ดรออยู่แล้วนะครับอันนี้เราแค่ใช้เป็นน้ำซุปให้มันนัวๆเค็มๆนิดๆเราจะไปตัดรสปรุงเป็นซุปเปอร์ด้วยน้ำที่เราทำด้วยน้ำซีฟู้ดกันครับ นี่ครับหลังจากต้มน้ำที่2เป็นน้ำซุปด้วยมาอีก30 นาทีก็เริ่ม ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปปรุงในถ้วยกันนะครับ
พอหลังจากตีนไก่เปื่อยได้ที่แล้วครับ เราก็จะมาตัก น้ำ ซุปเปอร์หรือน้ำยำที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ ก็สักประมาณ 3-4 ช้อน ชิมรสตามชอบใจนะฮะ เพิ่ม หอมผักชี ใส่ลงไปฮะเพื่อความสวยงาม แล้วก็ลองชิมรสดูนะครับ ชิม ก็ยัง อ่อนไปนิดนึงฮะก็ เติมน้ำซุปเปอร์อีกรอบหนึ่งอีกสักช้อนหนึ่งแล้วใส่พริกเพื่อความเผ็ดร้อนนะครับ แค่นี้ก็ น่าจะแซ่บ